นี่ผมฟังดูเมื่อวานบางคนเนี่ยยังพูดแบบกลางสภาชนิดที่ว่าฟังแล้วฟังไม่ได้เลยเช่นคุณมงคลกิตติ์บอกว่ามีการตั้งกำแพงคิดค่าหัวคิวการฉีดวัคซีน โดสละ500ถึง 1,000 บาท
โอ้เหรอคะแล้วเขามีหลักฐานมาไหมคะเอาพูดขึ้นมาลอย
ไม่มี พูดลอยๆเนี่ยในความเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้ยังไง
ๆอืม
วัคซีนเนี่ยเข็มหนึ่งเนี่ยนะ บางยี่ห้อก็ไม่ถึงพันบางยี่ห้อก็พันต้นๆแล้วมาคิดค่าหัวคิวอีก1,100
ค่ะ
500เนี่ย 100% เนี่ย
อืม
มันบ้าไปแล้วมันไม่มี
อืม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 
นะ และที่สำคัญคือ เรทราคาพวกมันเป็นเรทราคาสากล
ค่ะ
มันมีตารางของบริษัทขายวัคซีนเนี่ยเขาโชว์มาหมดตลอดเลยว่าวัคซีน แอสตราเซเนกาเนี่ยถ้าราคาที่ซื้อรัฐต่อรัฐเท่าไหร่ ราคา private หรือว่าราคาเอกชนซื้อเองเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งเอกชนก็ยังซื้อไม่ได้แต่เขาตั้งราคาไว้เนี่ย
อืม
ทั่วโลกมัน มี rate แบบนี้อยู่แล้วราคาประเทศยากจนเท่าไหร่ราคาปานกลางเท่าไหร่
ค่ะ
คือบางสสบางคนก็ สักแต่ว่าพูดเพื่อให้ตัวเองมีประเด็นน่ะ
แต่เรียนว่าเอามาพูดแบบนี้เนี่ยมันเสียหายกันไปหมดนะคะแล้วควรเอามาพูดในสภาเนี่ยจริงๆแล้วในการอภิปรายแบบนี้เรื่องงบประมาณแบบนี้ถ้ามันจริงควรจะต้องเอาเอกสารหลักฐานออกมาชี้แจงว่า
เสียหายหมดเลย
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ไปร้องเลยถ้ามันมีข้อมูลเนี่ยไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบเลยนะคะว่าใครมาเก็บค่าหัวคิวและดำเนินการตามกฎหมายไปเลยไม่ใช่มาพูดกันลอยๆกันในสภาแบบนี้ให้คนเข้าใจผิด
ฮะ เหมือน ไอ้เรื่องหนี้